จริงแล้วในงานที่เราทำจริงๆ หรือว่างานที่น้องๆจะทำตามโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายนะคะ น้องๆก็ต้องทำการเตรียมสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือภาพ เสียงแล้วก็วิดีโอนะคะ ถ้ามีเกี่ยวข้องกับใครต้องไปถ่ายภาพใครนะคะ เราก็ต้องหาซอสเหล่านั้นมาเพื่อเตรียมในการทำงานนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะลงมือโดยใช้โปรแกรมอะไรก็ตามนะคะ ก็จะต้องทำการเตรียมข้อมูลเหล่านั้นไว้ก่อนนะคะ ถ้าถ้ามีข้อมูลแล้วเราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ มี storyboard เราก็ต้องทำตามให้มันตรงตามที่เราวางเอาไว้ มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ใช่ทำไปนึกขึ้นได้อยากเอาอันนู้นค่อยวิ่งไปหานะคะ มันก็จะทำให้งานของเราเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวจะเหมาะ มากที่สุดนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อให้ทำงานนะคะ จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดไปก็เป็น step ที่ สาม ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะคะ คราวนี้ก็คือจะเข้าในเรื่องของการแนะนำการใช้โปรแกรมตัว Movie Maker เข้ามานะคะ เพื่อช่วยในการทำงานของเรานะคะ ตอนนี้ให้มองว่าซอสต่างๆที่พี่เตรียมเอาไว้นะคะ ถือว่าเป็นในลักษณะของตัวหนึ่งที่ นะคะที่ที่พี่ฝากวางไว้ให้ก็คือจะเป็นซอสนะคะ คราวนี้ในเรื่องของการนำข้อมูลเข้านะคะ การนำข้อมูลเข้านะคะ จะมีปุ่มที่เรียกว่า add video and photo อยู่ตรงนี้ นะคะ วิธีการที่จะทำนะคะ วิธีการนำข้อมูลเข้าก็คือคลิกที่ปุ่ม add video and photo นะคะ พอเราคลิกเข้ามาเขาก็จะให้น้องๆทำการเลือกไฟล์ นะคะ เลือกไฟล์ที่เรามีอยู่นะคะ อ่ะ อ่ะทำพร้อมกันไปเลยก็ได้นะคะ นิสิตเออไม่ใช่นิสิตติดนิสิตน้องๆเปิดคลิกอ่า add video and photo ขึ้นมานะคะ แล้วก็ลองเพิ่มคลิปนะคะ คลิป ไฟล์แรกเลยก็ได้ monster นะคะ คลิกเข้ามานะคะ พอพอเพิ่มเข้ามานะคะ ในช่องที่เป็น preview เขาก็จะพร้อมที่จะ แสดงข้อมูลที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ ส่วนช่องขวามือที่เป็นพื้นที่การทำงานหรือว่า timeline นะคะ เขาก็จะโชว์ระยะเวลาของวิดีโอ หรือภาพนั้นๆขึ้นมานะคะ เมื่อน้องๆทำการแทรกไฟล์ใดๆมาก็ตามเมนูต่างๆจะถูก Active นะคะ ก็คือเปิดขึ้นเพื่อรอการใช้งานนะคะ ถ้าเปิดเข้ามาลอง play ได้นะคะ ปุ่มนี้สามารถที่จะ play ลองเล่นได้ อ่ะนะคะ วิธีการอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ทดลองนำวิดีโอนะคะ เข้าน้องๆกดที่ปุ่ม add video and photo ตัวนี้นะคะที่แท็บ Home add video and photo พอคลิกขึ้นมามันจะเกิดกรอบให้น้องๆทำการเลือกไฟล์นะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราดาวน์โหลดกันลงมา พี่บอกให้วางไว้ที่ Desktop แล้วก็แตกซิปรอไว้ใช่ไหมคะโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Source แล้วก็คลิป เอาไฟล์ตัวแรกก็ได้นะคะ Monster University Trailer สองศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เปิดเข้ามาจะเป็นหน้าจอเขียวๆแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นตัวอย่างหนังนะคะ ของ Pixar นะคะ ที่พี่ดาวน์โหลดมา จากนั้นลอง play นะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็น Preview ที่พี่บอกไว้นะคะ น้องๆสามารถ play ได้นะคะ เพื่อดูนะคะลักษณะของโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ มันจะมี preview ให้น้องๆเลือก play นะคะ มีวิดีโอ มีใคร add ไม่ได้มีไหมคะ โปรแกรมมีปัญหาหรือว่ายังไงอ่ะนะคะ อย่างที่บอกไว้นอกจากวิดีโอนะคะ เราก็สามารถเพิ่มไฟล์ที่เป็นรูปภาพนะคะ ก็เลือกที่ในส่วนของ Picture เข้ามานะคะ มันก็สามารถที่ทำการเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ในลักษณะไฟล์ที่เป็นวิดีโอหรือว่าภาพนะคะ ความต่อเนื่องกันนะคะ ไฟล์ไหนที่เข้ามาก่อนนะคะ มันก็จะอยู่ตอนต้น จากนั้นไฟล์ถัดมามันก็จะต่อวางไว้ในไทม์ไลน์แบบนี้นะคะ ถ้ามีเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ มันก็จะเพิ่มนะคะ เป็นลักษณะไทม์ไลน์ต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าเราเอาเมาส์ไปวางไว้ตำแหน่งไหนนะคะ ถ้าเราเพิ่มเข้ามาเขาก็จะแทรกนั้นตำแหน่งนั้นๆนะคะ ในส่วนของตัวไทม์ไลน์น้องๆสามารถขยับได้นะคะ วิธีการก็คลิกในไฟล์ที่เราต้องการจะขยับนะคะ คลิกแล้วลากค้างไว้นะคะ จะไปไว้ในตำแหน่งไหนนะคะ จะเอารูปไปไว้ด้านหน้านะคะ น้องๆก็คลิกที่รูป แล้วก็เมาส์ลาก ใช้ลากไปนะคะ แล้วก็ปล่อยนะคะ ภาพก็จะไปอยู่เหนือวิดีโอนะคะ ถ้าลอง play นะคะ ก็คลิก play ปกตินะคะ อันนี้คือลักษณะของการใส่ตัวข้อมูลเข้ามา นะคะ อันนี้คือการใส่ตัวภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ ส่วนถ้าเป็นเสียงนะคะ ถ้าลองเป็นเสียงบ้างนะคะ ลอง add ที่เป็น music เข้ามา โอ้ make sure that โอ้โห อ่ะนะคะ ถ้าเป็นเสียงนะคะ ไทม์ไลน์จะต่างกันนะคะ ถ้าเป็นเสียงไทม์ไลน์จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นเสียงแบบนี้นะคะ ในลักษณะของการตัดต่อวิดีโอนะคะ มันจะวางต่าง layer กัน ถ้าเป็นภาพกับวิดีโอนะคะ จะเป็นหนึ่ง layer ถ้าเป็นเสียงนะคะ ก็จะเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อเวลาที่เราปรับแต่งนะคะ จะได้ปรับแต่งแยกกันได้นะคะอ่ะนะคะ ตอนนี้น้องๆลอง add วิดีโอ add รูป แล้วก็ add เสียงเข้ามานะคะ ว่าได้ไหมนะคะ add วิดีโอกับรูปนะคะ ใช้ปุ่ม add video and photo ส่วน music หรือว่า sound ใช้ add music นะคะ ใช้ปุ่ม add music นะคะ จะ add ต่างกันเสียงได้ไหม ตอนนี้ก็คือในเรื่องของการเพิ่มข้อมูลที่เรานำเข้ามานะคะ อันนี้ในกรณีที่เรามีกันอยู่แล้วนะคะ พี่เตรียมซอสเตรียมอะไรต่างๆไว้ให้ เราก็แค่ทำการ add ภาพ add เสียง add วิดีโอกันเข้ามาได้ไหมคะ ตอนนี้ถ้าเพิ่มเข้ามานะคะ น้องๆจะมีอยู่สอง layer นะคะ นั่นก็คือ layer ที่เป็นภาพนะคะ กับวิดีโอ layer หนึ่งนะคะ แล้วก็ layer ที่สองนะคะ layer ก็คือการวางซ้อนกันของข้อมูลนะคะ ภาพกับวิดีโอจะอยู่ layer เดียวกันนะคะ ส่วนเสียงจะแตกออกมาอีกอันหนึ่งนะคะ มีใคร add ไม่ได้มีไหมคะ ไม่มีแสดงว่าตามทันนะ โอเค อ่ะนะคะ คราวนี้นะคะที่พี่แนะนำไปก็คือปุ่ม add ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ในกรณีที่เรามีไฟล์ต่างๆไว้อยู่แล้วนะคะ คราวนี้ในส่วนของตัว Movie Maker นะคะ มันสามารถที่ให้เราทำการบันทึกวิดีโอ บันทึกเสียงได้นะคะ คราวนี้สมมุติว่าเราไม่ได้มีไฟล์นะคะ เราอยากจะทำการบันทึกวิดีโอนะคะ หรือว่าบันทึกเสียงนะคะ น้องๆก็สามารถทำได้นะคะ โดยในเรื่องเบื้องต้นก็คือคอมพิวเตอร์ที่น้องใช้งานจะต้องมีเว็บแคมนะคะ ซึ่งตอนนี้โน้ตบุ๊กทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของไมค์นะคะ ซึ่งหูฟังที่ให้ไปก็มีไมค์อยู่แล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะ สมมุติว่าซอสที่เรามีนะคะไม่พอนะคะ อยากทำการเพิ่มนะคะ วิธีวิธีการทำนะคะ น้องๆคลิกที่เว็บแคมวิดีโอนะคะ สมมุติว่าน้องจะทำการบรรยายอะไรสักอย่างนะคะ ใส่วิดีโอที่เราจะทำนะคะ ก็คลิกที่ตัวเว็บแคมวิดีโอขึ้นมาของพี่ไม่มีเว็บแคมอ่ะนะคะ อ่ะคลิกเว็บแคมขึ้นมานะคะ จากนั้นคลิกตกลง กล้องจะ detect จะ detect กล้องขึ้นมา เห็นไหม ปรับมุมให้เรียบร้อย ปรับมุมตัวเองที่ดูดี ปรับเอ่อขยับโน้ตบุ๊ก ผมเผิมดูโอเคไหมอ่ะนะคะ อันนี้เป็นการสร้างซอสแบบง่ายๆ โดยใช้เว็บแคมนะคะ ที่เรามีนะคะ ด้วยตัวนี้มันสามารถที่จะทำได้นะคะ จากนั้นนะคะไหนวะไหนวะอ่ะนะคะ จากนั้นนะคะ หากต้องการบันทึกน้องก็กดปุ่มสีแดงๆนะคะ มันก็จะเวลามันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ถ้าจะหยุดก็กดหยุดนะคะ อันนี้คือการ record ตัว ตัววิดีโอนะคะ ด้วยเว็บแคมของเรา มีใครไม่ detect กล้องมีไหมคะ อ่ะ ถ้า ถ้า add text ถ้าถ้า add ได้นะคะ ให้น้องๆบันทึก ตัวเอง ไม่ใส่ไม่ แล้วก็พูดลงไป ชื่อโรงเรียนไม่ต้องเสียงดังนะเดี๋ยวเข้าของเพื่อน เอาแค่ให้มันเข้าไมค์ตัวเองอ่ะ อ่ะ ลอง ชื่อโรงเรียน
ใครต้องการพี่เป็น background บอกนะคะ
เอ่อ ใครต้องการพี่ก้างพี่เจิ้นเป็น background บอก นะคะ ชื่อโรงเรียนแล้วก็ความรู้สึก กับการมาค่ายวันแรกเจอพี่ อยากบรรยายอะไรลงไป เจอใครหน้าบึ้งอะไรเงี้ย บอกไปเลย โอเคนะคะ
เซ็ตผมไม่ดี
พี่ให้เวลา
เซ็ตหน้าตานะคะเซ็ตผม หามุมที่ดีที่สุดนะคะ
อ่ะ ลองบันทึกดูนะคะ
คนบอกเสียงไม่เข้าพูดในใจแล้ว
อ่ะอ่ะอีกทีได้ไหม ยังยัง ต้องการพี่เป็น background
ว่าเดี๋ยวผมลองเสียงให้นะ
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ถ้าฟังมันก็ไม่มีแต่ว่าเสียงนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้นี่ไม่ได้เปิดด้วยอ่ะ
อันนี้มันเป็นเสียงอันนี้ใช่ไหม
เออใช่
อันนี้เสียงไมค์หรือเสียงหูฟัง
เสียงที่เข้ามาในเนี้ยหูฟังเอาอีกทีดิ
ทำไมอ่ะอายเหรอ ยังไม่ทันได้ฟังเลย
เนี่ยเสียงเข้านะ
ได้ยินได้ยิน
เปิดใหม่
ได้ยินนี่ไง เห็นไหม อ่ะอีกที หนูไม่ได้เปิดไอตัว volume ใหม่ มันเข้า
อ๋อ
เออก็คือต้องหูหูฟังก่อน อ่ะอ่ะใหม่อ่ะ
จอแนะนำตัวนะคะ ชื่อชื่อเล่นหรืออยากจะ present ตัวเองยังไงนะคะ มาจากจังหวัดอะไรโรงเรียนอะไรความรู้สึกและก็ความ